การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ฮิตเลอร์ไปสวรรค์ บทเรียนพลิกโลกจากห้องเรียนจักรวาล คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนที่ถูกตราหน้าว่าชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ กลับได้รับโอกาสให้ไปสวรรค์ คำถามนี้อาจทำให้หลายคนขมวดคิ้ว รู้สึกขัดใจ หรือกระทั่งโกรธเคือง มันท้าทายความเชื่อเรื่องบุญบาป คุณงามความดี และระบบยุติธรรมที่เรายึดถือกันมานานแสนนาน แต่ถ้าเราลองเปิดใจ มองให้พ้นจากกรอบความคิดเดิมๆ บางทีอาจมีบทเรียนสำคัญซ่อนอยู่ในคำกล่าวที่ฟังดูสุดโต่งนี้ก็ได้ครับ ในโลกของเราเราคุ้นเคยกับการแบ่งแยก คนดีกับคนชั่ว ฝ่ายถูกกับฝ่ายผิด เราคาดหวังให้คนทำดีได้ดี และคนทำชั่วต้องได้รับผลกรรม ลองนึกภาพนะครับ เวลาเราเห็นข่าวอาชญากรรมสะเทือนขวัญ หรือการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม ส่วนลึกในใจเราเรียกร้องความยุติธรรม ต้องการให้ผู้กระทำผิดถูกลงโทษอย่างสาสม ความคิดที่ว่าคนแบบนั้นจะลอยนวลหรือกระทั่งได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากจริงๆ แต่มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เสนอว่าหากมองจากภาพที่ใหญ่กว่านั้น ใหญ่ในระดับจักรวาล หรือระดับจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจ ลองจินตนาการถึงพระเจ้าหรือพลังสูงสุดในฐานะของความรักอันบริสุทธิ์ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนดวงอาทิตย์ที่สาดส่องแสงให้ทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรือทำอะไรมา ความรักแบบนี้ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการแบ่งแยกหรือเลือกที่รักมักที่ชัง ความรู้สึกคือภาษาของจิตวิญญาณ ถ้าคุณต้องการรู้ว่าอะไรคือความจริงสำหรับคุณเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ดูว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับมัน ในมุมมองนี้ สวรรค์จึงไม่ใช่รางวัลสำหรับคนทำดี และนรกก็ไม่ใช่สถานที่ลงโทษคนชั่ว แต่เป็นสภาวะของการกลับคืนสู่บ้าน การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดแห่งความรักนั้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกดวงวิญญาณ แล้วคนอย่างฮิตเลอร์ล่ะ การกระทำของเขาที่สร้างความเสียหายใหญ่หลวง พรากชีวิตผู้คนนับล้าน จะสอดคล้องกับแนวคิดนี้ได้อย่างไร คำอธิบายหนึ่งที่น่าขบคิดคือ บทบาทของความแตกต่างและความขัดแย้งครับ หากโลกนี้มีแต่สีขาว เราจะรู้จักสีดำอย่างไร หากมีแต่ความสุข เราจะเข้าใจคุณค่าของมันหรือ หากปราศจากสิ่งที่ไม่ใช่ความรัก เราก็ไม่สามารถรู้จักหรือนิยามความรักได้อย่างแท้จริง บุคคลหรือเหตุการณ์ที่แสดงออกถึงความมืดมิดที่สุดขั้วได้ทำหน้าที่เป็นกระจกเงาสะท้อนให้มวลมนุษยชาติเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่พวกเราไม่ต้องการ อะไรคือสิ่งที่พวกเราต้องหลีกเลี่ยง และอะไรคือสิ่งที่พวกเราปรารถนาอย่างแท้จริง การกระทำของฮิตเลอร์แม้จะเลวร้ายเกินกว่าจะให้อภัยในความรู้สึกของมนุษย์ แต่ในภาพใหญ่ของจักรวาล มันอาจกระตุ้นให้มนุษยชาติตื่นรู้ โหยหาสันติภาพ ความเมตตา และความสามัคคีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนพายุใหญ่ที่พัดผ่านไป แล้วทิ้งไว้ซึ่งความสงบและท้องฟ้าที่สดใสกว่าเดิม ความมืดมิดของเขากลายเป็นฉากหลังที่ทำให้แสงแห่งคุณธรรมส่องสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น ชีวิตในโลกนี้อาจเปรียบเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่ที่ทุกดวงวิญญาณมาเพื่อเรียนรู้และเติบโต บางคนเลือกบทเรียนง่ายๆ สบายๆ บางคนเลือกบทเรียนที่ยากแสนสาหัส และบางดวงวิญญาณอาจเลือกรับบทบาทที่ดูเหมือนผู้ร้าย เพื่อสร้างสถานการณ์ให้ดวงวิญญาณอื่นๆ ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เช่น การให้อภัย ความเห็นอกเห็นใจ หรือความกล้าหาญ คุณคือต้นเหตุของประสบการณ์ของตนเอง เมื่อบทบาทนั้นจบลง ดวงวิญญาณก็กลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิม เหมือนนักแสดงที่ถอดหน้ากากและเครื่องแต่งกายออกหลังจบการแสดง ไม่มีใครถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครถูกกีดกันจากบ้าน แล้วเราจะนำแนวคิดที่เข้าใจยากนี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง ฝึกมองด้วยความเข้าใจ แทนที่จะด่วนตัดสินใครหรือสถานการณ์ใดๆ ลองพยายามทำความเข้าใจเบื้องหลัง แรงจูงใจ หรือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ นี่ไม่ใช่การยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แต่เป็นการเปิดใจให้กว้างขึ้น สอง เป็นแสงสว่าง เมื่อเราเห็นความมืดมิดในโลก แทนที่จะจมอยู่กับความโกรธหรือสิ้นหวัง ให้เราเลือกที่จะเป็นแสงสว่างเสียเอง สร้างความดีงามในส่วนของเรา แม้จะเป็นเพียงจุดเล็กๆก็ตาม สาม รับผิดชอบต่อพลังสร้างสรรค์ของเรา ตระหนักว่าเราทุกคนมีส่วนในการสร้างความเป็นจริงที่เราประสบ ความคิด คำพูดและการกระทำของเราล้วนส่งผลกระทบต่อโลกรอบตัว แนวคิดเรื่องฮิตเลอร์ได้ไปสวรรค์อาจไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่จะยอมรับในทันที มันท้าทายสามัญสำนึกและความเชื่อพื้นฐานของเราอย่างรุนแรง แต่มันก็เปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการเข้าใจชีวิต จักรวาลและตัวตนของเราเอง มันไม่ได้ลบล้างความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ แต่เสนอแนะว่า ภายใต้ความโกลาหลและความขัดแย้งที่เราเห็น อาจมีระเบียบแบบแผนที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ มีวัตถุประสงค์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราจะจินตนาการได้ บางที ความรักที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การกำจัดความมืดมิด แต่อยู่ที่การโอบกอดทุกสิ่ง แล้วเปลี่ยนผ่านมันด้วยแสงสว่างจากภายในของเราเอง บางที ความเข้าใจที่ลึกที่สุด อาจซ่อนอยู่ในความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และบทเรียนที่สำคัญที่สุด อาจรอคอยเราอยู่ในมุมที่เราไม่เคยกล้าแม้แต่จะชายตามอง
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้